สวัสดีครับ ผมขนมโกสรายุทธนะครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์การเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับประกันชีวิตผ่านพอดแคสต์นะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับแผนประกันชีวิตโดยพื้นฐานว่ามีอะไรบ้าง แต่ละแบบเหมาะสมกับใครบ้าง และควรพิจารณาอะไรในการเลือกแผนประกันชีวิตนะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันที่แบบแรกเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แบบแรกนะครับผมจะเป็นแบบตลอดชีพนั่นเอง ซึ่งแบบประกันนี้นะครับผมจะให้ความคุ้มครองตลอดชีวิตเลยของผู้เอาประกัน โดยจะมีมูลค่าความงอกเงยที่สะสมขึ้นมาเรื่อยๆเลย ซึ่งสามารถใช้เป็นเงินสำรองในอนาคตได้ในระหว่างที่ลูกค้าเนี่ยชำระเบี้ยประกัน แผนนี้นะครับจะสร้างมูลค่าความงอกเงย ซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถใช้ในการกู้ยืมหรือถอนออกได้ในบางกรณี การที่มีประกันชีวิตแบบตลอดชีพนั้นเหมาะมากที่สุดนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างมรดกให้กับครอบครัว คนที่เรารักคนที่อยู่ข้างหลังเรา หรือผู้ที่ต้องการความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวนะครับผมยกตัวอย่างแบบประกันนะครับ แบบประกันจะมี 10/99 15/99 และ 20/99 นะครับ แบบแรกเลยนะครับผม 10/99 ก็คือลูกค้าชำระเบี้ยเพียง 10 ปี แต่ว่าคุ้มครองถึงอายุ 99 เลย นั่นก็คือตลอดชีวิตนั่นเอง แบบที่ 2 นะครับ นั่นก็คือการชำระเบี้ยแบบ 15 ครั้ง แล้วคุ้มครองตลอดชีวิตเหมือนกันหรืออายุ 99 นั่นเอง ส่วนแบบสุดท้ายนะครับผม ลูกค้าสามารถชำระได้ถึง 20 ครั้งเลย แล้วก็คุ้มครองได้ถึงอายุ 99 เช่นเดียวกันนะครับ เรามายกตัวอย่างเคสกันดีกว่าครับ ยกตัวอย่างว่าเป็นผมแล้วกัน ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยต้องการให้ครอบครัวของผมได้รับเงินก้อน ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งผมเกิดจากไปขึ้นมา แผนประกันชีวิตแบบตลอดชีพนี้จะช่วยให้ผมมั่นใจว่าครอบครัวของผมจะมีความมั่นคงทางการเงิน นอกจากนี้นะครับ หากผมต้องการใช้เงินสดในชีวิตประจำวัน ผมสามารถกู้ยืมจากมูลค่าความงอกเงยที่สะสมอยู่ในกรมธรรม์การวางแผนทางการเงินด้วยแผนนี้ จะช่วยให้ผมและครอบครัวสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นใจ เพราะผมรู้ว่ามีความคุ้มครองตลอดชีพ และสามารถวางแผนการเงินได้อย่างมีระเบียบอีกแล้วด้วย ต่อไปนะครับคือแผนประกันชีวิตแบบ Unit Link นั่นเอง แผนนี้นะครับผมเป็นการผสมผสานระหว่างการประกันชีวิตและการลงทุน หรือเรียกอีกแบบหนึ่งว่าประกันชีวิตควบการลงทุนนั่นเอง โดยค่าเบี้ยประกันนะครับจะถูกแบ่งเป็น 2 ส่วนก็คือค่าความคุ้มครองและเงินลงทุน ซึ่งผู้เอาประกันสามารถเลือกลงทุนในกองทุนที่ต้องการได้ เช่น กองทุนหุ้นหรือพันธบัตร โดยมูลค่าของกรมธรรม์จะขึ้นอยู่กับผลตอบแทนจากการลงทุนในกองทุนต่างๆด้วย แผนนี้นะครับเหมาะมากสำหรับผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับการลงทุน และต้องการความยืดหยุ่นในการเลือกการลงทุนอีกด้วย ตัวอย่างเช่นนะครับ หากลูกค้าเป็นนักลงทุนที่มีประสบการณ์ แผนประกันชีวิตแบบ Unit Link นี้จะช่วยให้ลูกค้ามีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดีจากการลงทุน ซึ่งในขณะเดียวกันก็มีความคุ้มครองชีวิตเพิ่มเข้ามาด้วย หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เงินที่ได้จากกรมธรรม์จะช่วยให้ครอบครัวมีความมั่นคง ซึ่งการเลือกแผนนี้นะครับจำเป็นต้องพิจารณาเกี่ยวกับความเสี่ยงจากการลงทุนอีกด้วย เพราะผลตอบแทนขึ้นอยู่กับตลาดการเงิน ดังนั้นควรมีการวางแผนและการศึกษาข้อมูลให้ดี เพื่อให้สามารถจัดการลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ถัดมานะครับผมแผนประกันชีวิตต่อไป ขนมโกคิดว่าจะต้องถูกใจสำหรับคนที่ชอบเก็บเงินหรือออมเงินแน่ๆ นั่นก็คือแผนประกันชีวิตแบบออมทรัพย์นั่นเอง แผนประกันชีวิตนี้นะครับผมจะมอบความคุ้มครองชีวิต พร้อมกับการออมเงินในระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งเมื่อถึงกำหนดเวลาผู้เอาประกันจะได้รับเงินคืนตามที่กำหนดไว้ในกรมธรรม์ แผนประกันชีวิตแบบออมทรัพย์เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการวางแผนทางการเงินในอนาคต เช่น การศึกษาให้กับลูก หรือการเตรียมเงินเกษียณ ซึ่งขนมโกคิดเอาไว้แล้วว่าหลายๆ คนอาจจะมองเป้าไว้แล้วว่าจะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่ และมีเงินใช้ต่อเดือนเท่าไหร่ โดยแบบประกันนี้จะช่วยให้ลูกค้ามีเงินคืนเมื่อครบกำหนด และยังมีความคุ้มครองชีวิตในระหว่างนั้นด้วย โอเค เรามาดูตัวอย่างแผนประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์กันดีกว่าครับผม ยกตัวอย่างเป็นตัวของขนมโกเองละกัน ถ้าผมตั้งใจออมเงินเพื่อการศึกษาให้กับลูก แผนประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์นี้จะช่วยให้ผมมั่นใจว่าผมจะมีเงินสำรองเมื่อถึงเวลาที่ต้องใช้เงิน เช่น ค่าเทอม ค่าเรียนพิเศษ และถ้าหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา เงินประกันชีวิตจะช่วยให้ครอบครัวของผมมีความมั่นคงอีกด้วย การวางแผนการออมเงินนั้นเป็นทางเลือกที่ดี เพราะผมสามารถกำหนดระยะเวลาและจำนวนเงินที่จะได้รับคืนทำให้การวางแผนการเงินของผมเป็นไปได้อย่างมีระเบียบอีกด้วยครับ และเราก็เดินทางมาถึงแผนประกันชีวิตแผนสุดท้ายแล้วนะครับผม นั่นก็คือแผนประกันชีวิตแบบโรคร้ายแรงนั่นเอง ซึ่งแผนประกันชีวิตแบบโรคร้ายแรงนี้เหมาะกับใคร ขนมโกบอกได้เลยเหมาะกับทุกคนทุกเพศและทุกวัยครับผม เพราะเราไม่รู้เลยว่าโรคร้ายแรงนี้จะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ ตอนไหนและอายุเท่าไหร่ และที่สำคัญนะครับผม แผนประกันชีวิตแบบโรคร้ายแรงนี้ เบี้ยเป็นแบบคงที่ด้วย มีชำระแบบ 10 ครั้ง คุ้มครองตลอดชีวิต หรือชำระแบบ 20 ครั้ง คุ้มครองตลอดชีวิต เช่นเดียวกัน เรามาดูตัวอย่างแรกของแผนประกันชีวิตแบบโรคร้ายแรงกันนะครับผม ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นนาย A ละกัน นาย A ได้ตัดสินใจทำประกันชีวิตแบบโรคร้ายแรงนะครับ เบี้ยคงที่ไว้ที่ 1 ล้านบาทเป็นระยะเวลา 20 ปี ตอนที่ทำเนี่ยนาย A อายุ 40 ปี และพอ 20 ปีถัดมานาย A อายุ 60 ปี ได้รับการวินิจฉัยจากคุณหมอว่าเป็นโรคร้ายแรงระดับต้นถึงระดับปานกลาง บริษัทประกันนะครับจ่ายให้ 20% ของจำนวนเงินเอาประกัน ถัดมาอีก 5 ปีข้างหน้า ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายแรงระดับรุนแรงเลย บริษัทจ่ายให้อีก 80% ของจำนวนเงินเอาประกัน และกรมธรรม์นี้จะสิ้นผลบังคับทันที ส่วนตัวอย่างที่ 2 นะครับ ผมขออนุญาต เป็นนาย A อีกครั้งละกัน นาย A ได้ทำประกันชีวิตแบบโรคร้ายแรงนี้ไว้ตอนอายุ 40 ปีด้วยทุน 1 ล้านเหมือนเดิม ถัดมาอีก 10 ปีข้างหน้านาย A อายุ 50 ปี ได้เกิดจากไปขึ้นมาก่อนวัยอันควร แต่ว่านาย A ได้ทำประกันนี้ไว้ 1 ล้านบาท ซึ่งเงิน 1 ล้านบาทนี้ไม่ได้ไปไหนเลย คนที่ได้รับก็คือผู้รับผลประโยชน์นั่นเองที่นาย A ได้ลงไว้ ไม่ว่าจะเป็นลูกหรือภรรยา หรือคนที่นาย A รักมากที่สุดนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับผม และนี่คือแผนประกันชีวิตพื้นฐานที่ทุกคนควรทราบนะครับ ขนมโกขอแจ้งอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเรื่องของการลดหย่อนภาษี แผนประกันชีวิตพื้นฐานที่ขนมโกอธิบายหรือเล่าไปทั้งหมดนี้สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ปกติเลย การเลือกแผนประกันที่เหมาะสมจะช่วยให้คุณลูกค้าและครอบครัวมีความมั่นคงในอนาคต การพิจารณาความต้องการและสถานการณ์ทางการเงินของคุณลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญในการเลือกแผนที่เหมาะสม หากคุณลูกค้ายังมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแผนประกันชีวิต สามารถสอบถามขนมโกได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ขนมโกขอขอบคุณที่ติดตามฟังพอดแคสต์ของเราในวันนี้ ถ้าหากชอบอย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าว่าจะมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับประกันเดี๋ยวขนมโกจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับผม สวัสดีครับ